โอไฮโอ สวัสดีตอนเช้าค่ะ ช่วงนี้นะคะมาม่าก็คือติดการหุงข้าวโดยใช้หม้อดินเผาของญี่ปุ่นมากๆเลยนะคะ นี่ก็เป็นข้าวที่มาม่าหุงนะคะทุกคน มื้อเช้าของป๊าป๊าก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ง่ายๆ วันนี้เป็นข้าวหน้าแฮมเจียวนะคะ แล้วก็มีซุปนาเมตาเกะมิโซะซุปนะคะ ป๊าป๊าจะจัดการมื้อเช้าของตัวเองเองนะคะ ส่วนมาม่าก็จะทำของตัวเองแล้วก็ทำให้โนโนะจังนะคะ ข้าวที่หุงจากหม้อดินก็คือหอมแล้วก็อร่อยมาก มาม่าก็ทำซุปมิโซะของตัวเองแล้วก็เตรียมกาแฟให้ป๊าป๊าค่ะ มิโซะซุปก็คือง่ายมากนะคะ ใช้มิโซะสำเร็จรูป แล้วก็ใส่นาเมตาเกะ ใส่สาหร่าย ใส่ต้นหอม ใส่น้ำร้อนลงไป หรือว่าใครจะเพิ่มผงดาชินิดหน่อยก็ได้ค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ซุปมิโซะแบบง่ายๆ ทานข้าวด้วยกันค่ะ いただきま